วันนี้นะคะทุกคนคือตื่นเต้นมาก จะพาทุกคนไปเลเซอร์ขน
สองล้านห้าแสนบาท
เริ่มเลยนะคะ
มันจะเกิดขน
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็มาพบกับช่องของมินอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะทุกคนคือตื่นเต้นมาก วันนี้มินจะพาทุกคนไปเลเซอร์ขน จะบอกว่าการเลเซอร์ขนครั้งนี้นะคะ เป็นการเลเซอร์ขนครั้งแรกตั้งแต่เกิดมา แบบจะ ยี่สิบเอ็ด ปีละทุกคนก็คือเลเซอร์ขนครั้งแรก คือจริงๆอ่ะมินอยากจะเลเซอร์ขนมาสักพักหนึ่งแล้ว แต่ตอนนั้นน่ะที่อยากเลเซอร์ขนคือเราก็ไม่รู้ว่าเราจะไปทำที่ไหนดี คือหาข้อมูลมาสักพักหนึ่งแล้วนะคะ จนได้มาเจอกังนัมคลินิกค่ะ การไปเลเซอร์ขนครั้งนี้เป็นการที่ไปเลเซอร์ขนที่ไกลมากๆนะคะ ทุกคนประมาณแบบ ห้าร้อยกว่าโลได้เลยนะ คือจากบ้านมินนะคะที่อยู่สุรินทร์มินก็จะเดินทางไปทำการเลเซอร์ขนที่กรุงเทพมหานครนั่นเองทุกคน คิดดูว่าลงทุนแค่ไหนมันไกลแค่ไหนนะคะ ทุกคนแต่ว่าไกลแค่ไหนก็ไป เพราะว่าเราได้ติดตามกังนัมคลินิกนะคะ มาสักพักหนึ่งแล้วแล้วก็คือเห็นยูทูบเบอร์นะคะ หลายท่านมากๆไปทำที่นี่ที่เนี่ยก็คือดังเรื่องเลเซอร์ขนมากๆนะคะ ก็เลยเลือกที่จะไปทำที่กังนัมคลินิกนั่นเองค่ะ ทุกคนแล้วมินจะบอกว่าวันนี้นะคะมินได้ทำฟรีด้วยนะคะ แต่ไม่ใช่แค่มินนะทุกคนก็สามารถทำฟรีได้นะคะ เพราะว่าทางกังนัมคลินิกนะคะเขามีโปรสำหรับลูกค้าใหม่นะคะ ก็คือสามารถ add ไลน์แอดนี้ไปได้เลยนะคะ ทุกคนแอดกังนัมคลินิกนะคะ ทุกคนก็จะได้ทำฟรีนะคะเลเซอร์ขนรักแร้ฟรีนะคะ มูลค่า หกร้อยเก้าสิบเก้า บาทเลยทุกคน วันนี้นะคะมินก็จะไปเลเซอร์น้องขนจักแร้กันนะคะ ทุกคนตื่นเต้นมากเลยครั้งแรกจริงๆ ถ้าเป็นเรื่องของการเลเซอร์นะคะ ก็ต้องยกให้กังนัมคลินิกที่เดียวเลย เพราะว่าที่คลินิกของเขานะคะ ทุกคนใช้เครื่องเลเซอร์นะคะ Long Pulse เอ็น ดี แยก นั่นเอง เป็นเครื่องที่นำเข้ามาจากประเทศอิตาลีเลยทุกคน มูลค่า สองล้านห้าแสนบาท ซึ่งได้รับอย.นะคะ จากทั้งในอเมริกาแล้วก็จากไทยแล้วนะคะ ก็คือเชื่อมั่นได้เลยว่าปลอดภัยแน่นอน เจ้าตัวเครื่อง Long Pulse เอ็น ดี แยก เนี่ยสามารถกำจัดขนได้ดีมากๆเลย คือสามารถกำจัดได้ถึงรากถึงโคนของขนเลย เพราะเครื่องเลเซอร์ตัวนี้นะคะ จะส่งพลังงานนะคะ เข้าไปยับยั้งการเกิดใหม่ของขน คือเขาทำให้วงจรชีวิตของขนเนี่ยมันสั้นลงนะคะ แล้วก็ขนที่เกิดออกมาใหม่เนี่ยมันก็จะหลุดออกไป นอกจากที่เรากำจัดขนแล้วใช่ไหมทุกคน ก็คือยังทำให้น้องจักแร้ของเรานะคะ เนียนขึ้นด้วย โอเคทุกคนตอนนี้นะคะ มินก็พร้อมแล้วนะคะ ทุกคนที่จะไปทำการเลเซอร์ขนครั้งแรกนะคะ บอกเลยว่าตื่นเต้นมากทุกคน ตอนนี้ก็พร้อมแล้วนะคะ ทุกคนเดี๋ยวเราไปเจอกันที่คลินิกเลยค่ะ ไปกัน
ตอนนี้ก็มาถึงแล้วนะคะทุกคน สาขาที่มินเลือกมาก็คือสาขาเซ็นทรัลแจ้งวัฒนะนะคะ เพราะว่าสาขานี้เนี่ยก็คือใกล้คอนโดของคุณอามินที่สุดแล้วนะคะ ทุกคนก็จะบอกว่าคลินิกเนี่ยมีถึง สิบหก สาขาเลยทุกคน อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศภายในคลินิกนะคะ คือคลินิกสวยมากแล้วก็สะอาดมากๆเลย ตรงนี้ก็จะเป็นมุมเครื่องดื่มนะคะ สามารถหยิบทานฟรีได้เลยค่ะ
เนี่ยค่ะทุกคนเครื่องของคลินิกก็จะเป็น Long Pulse เอ็น ดี แยก ซึ่งลงแบบลึกที่สุดเลย ก็คือแนะนำมากๆเลยนะคะตัวนี้เป็นราคาของการเลเซอร์ขนต่างๆนะคะนี่เลย เริ่มตั้งแต่ สามร้อยเก้าสิบเก้า บาทเลยนะคะ
จะบอกว่าที่กังนัมคลินิกนะคะ คือดาราเน็ตไอดอลมาทำเยอะมากๆเลยนะทุกคน นี่เลยพระเอกของเรานะคะ ก็จะเป็นเจ้าเครื่อง Long Pulse เอ็น ดี แยก ตัวนี้เลยที่มูลค่าถึง สองล้านห้าแสนบาทนั่นเอง อันนี้ก็จะเป็นหน้าตาของน้องนะคะ
ทางคลินิกนะคะก็จะมีชุดให้เปลี่ยนแบบนี้เลยนะ ถ้าเพื่อนๆใส่เสื้อแขนยาวมานะคะ หรือว่าเสื้อที่มันแขนไม่กว้างเนี่ยคลินิกก็จะมีเสื้อคลุมให้เปลี่ยนแบบนี้เลย ไม่ต้องห่วงเลยนะคะ อันนี้เราก็จะทำการโกนขนก่อนนะคะ
ใช่ค่ะ
คือเพื่อนๆไม่ต้องแบบโกนมาเลยนะ พี่เขาทำให้หมดเลยนะคะ
เส้นขนเล็กมาก
<laughs> นี่คือการเป่าลมเย็นใช่ไหม
เริ่มเลยนะคะ
หยุดก่อนนะคะทุกคน คือขั้นตอนนี้เป็นขั้นตอนที่พี่เขาเริ่มเลเซอร์ให้เราแล้ว ทุกคนเชื่อไหมว่าตอนนั้นคือเราแบบงงมากว่าแบบอันนี้คือการเลเซอร์หรอ ซึ่งมันไม่รู้สึกร้อนไม่รู้สึกเจ็บเลย แล้วคือมันจะมีแบบฉากหนึ่งที่เราแบบถามพี่เขาว่าอันนี้คือเริ่มแล้วเหรอคะ เออ คือเราแบบงง คือมันไม่รู้สึกเลยทุกคนมันสบายมากๆ
ทางนี้ได้ไหม
ได้ค่ะ ไม่ไม่รู้สึกเลย อันนี้คือเลเซอร์แล้วใช่ไหมคะ
ใช่ครึ่งทางแล้วนะคะเราเสร็จแล้ว
เร็วมาก
เสร็จแล้วค่ะหนึ่งข้างอีกฝั่งหนึ่งนะคะ
โอเคค่ะ ตอนนี้นะคะทุกคนเราก็ทำการเลเซอร์ขนเสร็จแล้วคือเร็วมากๆเลยนะคะ แล้วก็ไม่รู้สึกเจ็บไม่รู้สึกแสบผิวเลย มันก็จะแบบเย็นๆนะคะ แล้วก็พี่เขาก็ทายาให้ด้วยนะคะ พี่เขาบอกว่าหลังเลเซอร์นะคะ ก็แค่ห้ามทาโรลออนที่มีแอลกอฮอล์หนึ่งวันเท่านั้นนะคะ ทุกคนแค่นี้เองแบบเรียบร้อยแล้วนะคะ
คนหลังจากที่มินได้ไปเลเซอร์ขนน้องจักแร้มาประมาณสองวันนะคะ วันนี้ก็วันที่สองแล้ว คือจะเล่าถึงประสบการณ์ตอนทำนะ ไม่เจ็บเลยแบบไม่เจ็บเลย ไม่รู้สึกเจ็บ ไม่รู้สึกร้อน ไม่รู้สึกอะไรเลย คือชิลมากที่ทุกคนเห็นนะคะว่าก่อนที่พี่เขาจะเลเซอร์พี่เขาก็จะเป่าลมเย็นช่วยไปด้วย มันก็เลยไม่เจ็บเลยนะคะ แต่มินคิดว่าที่แบบมินไม่เจ็บเลยอะไรเงี้ย เพราะว่ามินเป็นคนที่เส้นขนบางนะคะ ก็เลยอาจจะแบบไม่รู้สึกอะไรเลย คือสบายมากๆทุกคน แล้วพี่เขาก็ทำเร็วมาก แต่สำหรับคนที่อาจจะแบบเส้นขนหนาหน่อย เส้นขนใหญ่หน่อยอาจจะแบบรู้สึกบ้างนะคะ แต่ว่าไม่ได้เจ็บขนาดนั้นนะ มันอาจจะ จิ๊ดๆนิดนึงแต่ว่าไม่เจ็บไม่เจ็บจริงๆพี่เขาบอกว่าหลังจากที่เราเลเซอร์นะคะประมาณสองอาทิตย์ขนมันก็จะขึ้นตามปกติเลยนะแต่หลังจากนั้นนะคะขนมันก็จะร่วงเองนะคะทุกคนเราไม่ต้องไปถอนหรือว่าไปโกนมันเลยมีแนะนำว่าต้องทำซ้ำนะคะประมาณ แปดถึงสิบ ครั้งนะคะทุกคนเห็นผลเห็นผลเลยคือขนแบบบางลงมากๆขนแบบแทบจะไม่ขึ้นไม่มีเลยอะไรอย่างเงี้ยต้องทำซ้ำนะคะทุกคนกลับไปทำซ้ำประมาณแบบสามอาทิตย์หนึ่งครั้งประมาณนี้นะคะถ้าถามว่าที่มิ้นอะไปเลเซอร์กับเครื่อง Long Pulse เอ็น ดี แยก แบบนั้นกับเครื่อง ไอ พี แอล ธรรมดามันต่างกันยังไงนะคะมินได้ถามพี่ทางคลินิกเขามาแล้วพี่เขาบอกว่าคือเครื่อง ไอ พี แอล อ่ะมันจะเลเซอร์ได้แค่เฉพาะบนผิวหนังนะคะทุกคนมันไม่ลงลึกถึงรากขนเหมือน Long Pulse เอ็น ดี แยก นะแต่เครื่องที่มิ้นไปเลเซอร์ก็คือ Long Pulse เอ็น ดี แยก คือเขาลงไปถึงรากขนเลยอย่างที่มิ้นบอกว่าแบบทำลายเผ่าพันธุ์ของรากขนเลยจริงๆเป็นเลเซอร์ที่ลงลึกกว่าทุกตัวนะคะแต่ถ้าถามว่าทำ ไอ พี แอล ได้ไหมอะไรเงี้ยทำได้นะคะทุกคนก็คือทำได้เหมือนกันนะว่ามันจะเกิดขนคุด อืมคือทำไปมันมีโอกาสที่จะเกิดขนคุดคือสูงมากๆนะคะเพราะว่ามันไม่ได้ลงถึงรากถึงโคนนะเหมือน Long Pulse เอ็น ดี แยก ตัวนี้ฉะนั้นถ้าเราเลเซอร์แบบ ไอ พี แอล ธรรมดาทั่วไปอะเราก็ต้องเสียเงินซ้ำๆกลับมาแก้เหมือนเดิมเพราะว่าเป็นขนคุดอะมันไม่สวยอยู่แล้วคือมีแนะนำเลยนะให้ไปที่กังนัมคลินิกเลยจบที่เดียวสวยเครื่อง Long Pulse เอ็น ดี แยก เนี่ยสามารถเลเซอร์ได้ทุกส่วนของร่างกายเลยใครที่อยากไปลองเลเซอร์ฟรีนะคะทุกคนอย่าลืมนะ add ไลน์ แอดกังนัมคลินิกไปได้เลยนะคะลูกค้าใหม่ที่ไม่เคยใช้บริการกังนัมคลินิกนะคะรับไปเลยนะคะทุกคนเลเซอร์ขนฟรีมูลค่าหกร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะคะทุกคน add เข้าไปเลยแล้วก็คุยกับพี่แอดมินได้เลยนะคะคือดีแบบดีมากทุกคนมูลค่าหกร้อยเก้าสิบเก้าแต่ว่ากังนัมก็คือแจกฟรีไปเลยมินจะบอกว่ากังนัมคลินิกเนี่ยมีถึงสิบหกสาขาเลยนะคะทุกคนสามารถเลือกไปแบบที่ใกล้บ้านได้เลยนะคะก็สำหรับวันนี้มินก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะใครที่ชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์แล้วก็กดแชร์กด subscribe มินด้วยนะคะเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะทุกคนวันนี้ลาไปก่อนแล้วค่ะบ๊ายบาย